สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะวันนี้จะพาสอนวิธีการหาเงินแบบง่าย basic สุดๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถหาได้ ไม่ต่ำกว่าวันละ10 EX เลยนะครับบอกเลยว่าของจริงนะครับก่อนอื่นนะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆเข้าไปฟาร์มใน map นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นอาวุธหรือชุดเกราะที่มันมี ตัวย่อที่ขึ้นประมาณนี้นะ Superior นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีคำขึ้นต้นคำว่า Superior นะครับ แล้วมันสำคัญยังไงนะครับ Superior นี้ก็คือค่าคุณภาพของตัวชุดเกราะหรืออาวุธนั้นๆนะฮะซึ่ง มันจะทำเงินกับเรายังไงนะครับ อย่างแรกนะครับเพื่อนๆเจอของแบบนี้นะครับหรือเพื่อนๆจะสังเกตตรงด้านบนสุดของไอเทมก็ได้นะครับที่มันเขียนว่าค่าคุณภาพครับเพื่อนๆเจอแบบนี้แล้วกระเป๋าว่างนะครับก็เก็บเข้าไปในตัวเลยนะครับอย่างของทองก็เช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆสังเกตว่ามันมีค่าคุณภาพเหมือนกันครับก็เก็บไปด้วยเลยนะครับ เก็บไปเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเราฟาร์มเสร็จเราก็กลับบ้านนะครับหลังจากที่เรากลับบ้านเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรา ไปที่โต๊ะลื้อนะครับโต๊ะลื้อ ไม่ใช่โต๊ะอัวนะครับ กดที่โต๊ะลื้อนะครับ เห็นไหมครับพอกดที่รูปค้อนเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่มัน สามารถกดได้นะ เรากดไปเลยนะครับ นี่ ทุบไปเลยนะครับ ทุบไปเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยมันหายไปไหนนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะกลายเป็น Armor Scrap นะครับผม ซึ่ง Armor Scrap เนี่ย มันเอาไว้ เสริมคุณภาพให้กับชุดเกราะนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ หลังจากเพื่อนๆได้ตัว Armor Scrap มาเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆกดไปคุยกับ Armor เลยครับ แล้วกดค้างเงินตานะครับ เลือกเงินตาที่ต้องการนะครับเป็น Exalt ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเงินตาที่มีนะครับเป็น Armor Scrap นะครับ เห็นไหมครับ เรามีแค่8เรามี8ชิ้นนะ8ชิ้นลบก่อนให้มันคำนวณใหม่นะครับ มันใช้เท่าไหร่เนี่ยทำไมอันนี้มันบอก2อันนี้ทำไมบอก4วะ ก็ต้องเป็น เพื่อนๆต้องดูนะครับเพราะว่าเรทข้างล่างมันยังนี่อยู่นะ3แล้วกัน นี่ 2.67 นะครับ4เลย4ได้2นะครับ5ล่ะ5ไม่ได้แล้ว น่าจะได้แค่3นะครับ3 8ชิ้นครับเมื่อกี้ผมขนมา แค่8ชิ้นนะ มาดูว่า เราจะได้หรือเปล่าครับ 3 EX เห็นไหมครับ easy เลยครับการหาเงินแบบง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะไม่ว่าจะอยู่เลเวลไหนนะก็คือเก็บของที่มีค่าคุณภาพที่เป็น ชุดเกราะอย่างเดียวนะพวกอาวุธก็จะได้อีกแบบหนึ่ง อาวุธก็จะได้เป็นไอตัวนี้แทนครับ Blacksmith นะครับ ซึ่ง Blacksmith เนี่ยมันจะ อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้อยู่ที่3 ต่อ 1นะครับ เท่ากับว่าเพื่อนๆต้องหาไอตัวเนี่ย blacksmith เนี่ย3ชิ้นนะครับ มาแลกกับ EX 1 EX นะครับ เนี่ยอย่างผมทำชุดเกราะจะคุ้มที่สุดเพราะว่ามันใช้พื้นที่น้อยนะ อย่างหมวกหรือรองเท้าอะไรพวกนี้มันใช้แค่ 4 ช่องนะครับ ถ้าเป็นพวกอาวุธเนี่ยมันใช้ประมาณ 6-8 ช่องเลยนะ นั่นก็เป็นความคุ้มค่าในการแบกกลับบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่ง map หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาอะไรแบบนี้ได้ตาม map แบบเต็มๆเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆก็มาแลกแบบที่ผมทำนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีเงินเพิ่มขึ้นนะครับในการเดินทางตลอดเวลานะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้Zerzisไปแล้ว bye bye.